อืม ว่าไง หืม อืม ดู ดูความ ดูความน่ารักของเขา ดู อืม อืม ว่าไง หืม หืม อืม อ้อน อ้อนเก่ง อ้อนเก่ง อืม อ้อนเก่งๆเลย หืม ก็อ้อน อืม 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 ดูเขาอ้อนดิ อืม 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 อ้อนยายเก่ง อืม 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 เรือ เรือ เดินไปเลย <laughs> อ้อนจริงๆเลยเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยขี้อ้อนเนี่ย เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งขี้อ้อน อืม อืม อ้อนเก่ง ดู อืม <laughs> อ้อนเก่งจริงๆเลย อืม อืม ดู โอ้ย ขึ้นเต็มเลยเหรอ ฮะ <laughs> ไหน ไหนดูดิ ดู ขึ้นเต็มเลยดู ดู ดู ดูเขาอ้อน <laughs> อะไรจะอ้อนเก่งป่านนั้น ดู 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 เฮ้ เฮ้ <laughs> เออ เออ อืม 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 เออ จะให้รูป <laughs> เฮ้ ทำไมลูก หืม หืม อ้อน โอ้ย ขึ้นมาอ้อนบนตักยาย ไม่ไหวเลย <laughs> แมวขี้อ้อน อ้อนเก่ง ใจรูป ดูเอานี่เพื่อนๆนี่ดู ดู อ้อนเก่งเนี่ย <laughs> ขึ้นมานั่งบนตักอ้อนเลย ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ